สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ต่อเตาแก๊สปิกนิกนะครับ ให้ใช้กับ หัวเตาแก๊ส บ้านได้นะครับ มาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็ จะหมุนรังผึ้งตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าเตาแก๊สปิกนิกก็จะมีในส่วนของรังผึ้งนะครับ นะครับ ผมดึง รังผึ้งออกเสร็จผมตามด้วย ชั้นที่ ใช้วางสำหรับหม้อนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรจริงๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีตัวช่วยก็จะเป็นไขควงในการ ไม่ใช่ไขควงครับ ครีมล็อกนะครับ ในการจับหมุนเพื่อ ให้ออกง่ายนะครับ จริงๆผมหมุนไว้แล้วนะครับ ก็ หลังจากนั้นผมก็จะหมุนนะครับ ผิดทางครับผม ก็จะหมุนออกมานะครับ ก็จะมีส่วนของน็อตยึดนะครับ แล้วก็มีส่วนของ หัว นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยผมซื้อตัวนี้มานะครับ ก็มีขายแถวคลองถมหรือร้านแก๊สทั่วไปก็น่าจะมีนะครับ จริงๆแล้วในการ ต่อเป็นหัวแบบ ใช้กับเตาบ้านก็เขาจริงๆก็อาจจะไม่แนะนำเพราะว่ามองว่าค่อนข้างเปลืองแก๊สนะบางทีก็สะดวกในการเวลาทานหมูกระทะ อย่างเงี้ยผมแทนที่จะเสียบปลั๊กไฟฟ้าผมก็ใช้วิธีการ เอาหัว เตาตัวนี้มาใช้แทนแล้วเราก็รู้สึกว่าก็จะประหยัดค่าไฟฟ้า แต่ก็อาจจะเปลืองแก๊ส นิดนึงก็คงไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมก็จะทำการ ยึด นะครับ ตัวหัวนี้เข้านะครับ อาจจะให้แน่นนิดนึงนะครับ อันนี้หัวตัวนี้นะครับนั่น ครับผมหลังจากนี้ก็จะมีส่วนของ ตัววาล์วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับวาล์ว ที่ใช้กับเตาแก๊ส ขนาดใหญ่ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีส่วนสายนะครับ แล้วก็มีตัว ข้อรัดนะครับ ซึ่งอีกด้านหนึ่งผมก็จะต่อเข้ากับ ตัว ชั้นวางหม้อนะครับ ผมล็อกก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็ จะต่อเข้ากับ เตาแก๊สนะครับ ที่เป็น หัวเตาแก๊สที่เป็นด้านของ ใช้กับบ้านนะครับ ก็แค่มีสายแล้วก็มีข้อรัดนะครับ เวลาทำหมูจุ่มทานนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ เตาไฟฟ้าให้เสียค่าไฟแพงๆนะครับนำเตาปิ้งนะครับ อย่างเงี้ย มาปิ้งย่างนะครับ ก็มีการถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ นำเตาปิ้งนะครับ วางนะครับ มันก็จะสามารถ ปิ้งย่างได้เหมือนกัน เปิดวาล์วนะครับ ก็จะเปิดวาล์ว แล้วก็ ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ นี่ครับ เห็นว่ามีไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับ ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ